เห็นผู้สาวแล้วพี่น้องเอ้ย เพชรเพชรเพชร ผู้ว่าแวง ผู้ใด สนใจอยากผสมจริงนะครับเบอร์โทรผมกะ 082-260-3253 นะครับ เอกชัยคอกควายไทยนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเด้อ นะครับ เป็นลูกไส้เบิ่มพันล้านครับตัวนี้ ให้ลูกแต่ตัวแม่นะครับ สำหรับเจ้าเพชรพันล้าน บ่มีผิดหวังนะครับออกสไตล์เดียวกันกับเพิ่นเลยครับ ลูกเพิ่นออกมานี่สิสไตล์เบิ่มพันล้านเลยนะครับ หนังหนาคอหนา ลำตัวลึกนะครับลูกเพิ่นโตยาวนะครับ สำหรับผลงานของเจ้าเพชรพันล้านนะครับ ก็บ่ค่อยได้อัปเดตปานใดครับพี่น้อง เอาก็มีงานหลายงานเนาะครับเนาะก็ เฮ็ดไปหลายๆอย่างนะครับ งานประกวดก็บ่ได้ไปน้ำเพิ่นจักเทื่อ จังซี่แหละครับผู้บ่าวไทบ้านบ่ได้เข้าห้างน้ำเพิ่นจักเทื่อ <laughs> ไปแต่งานวัดงานว่า <laughs> งานในเมืองบ่ได้ไปจักเทื่อ ย้อนบ่มีเวลานะครับ